นี่ครับ เดี๋ยว พาไปแอบดูพฤติกรรมของนายพรานนะครับ เห็นไหมครับ เห็นหลังไวๆไหมครับ อยู่ในป่านะครับ ข้างบ้านนะครับ อันนี้เป็นสวนข้างบ้านนะครับนี่ครับ แอบมาดูพฤติกรรม วันนี้นายพรานเรามาเล่นอะไรครับ ดูครับนายพรานเรามาแอบดูอะไร ตามกันมาเลย ตามกันมาเลยครับ มาแอบอยู่ในป่าคนเดียวนะครับ ตามมาเลยครับ ทำอะไรเนี่ย
ตกปลา
ตกปลาอะไรอ่ะ
ปลาหมอครับ
ฮะ
ปลาหมอครับ
แล้วได้ไหมเนี่ย
ได้อยู่ครับ
ได้กี่ตัวแล้ว
ตัวหนึ่งครับ
เฮ้ย ปลาตาบอดหรือเปล่าวะ
เฮ้ย
อ้าว เนี่ย วันว่างของนายพรานครับ ดูครับ วันว่างของนายพราน นี่ครับ
เรียบร้อยเหยื่อหลุด
ดูครับ
นี่นะไม้ธรรมชาติ
นี่ครับ
เกี่ยวไปเรื่อย
ตามนายพราน
เว้นปลา
อะไรนะ
นี่นะไม้ธรรมชาติ เกี่ยวไปเรื่อยยกเว้นปลา
ทำไมอ่ะ เกี่ยวอะไรอ่ะ
เกี่ยวต้นไม้ฮะ
อันนี้วันว่างของนายพรานนะครับ ว่างจัด อ้าว แล้วใช้เหยื่ออะไรเนี่ย
เป็นลูกชิ้นครับ เหยื่อในบ้าน
ปลามันเปลี่ยนสูตรแล้วเหรอ
ครับ
มันไม่กินอย่างอื่นเลยใช่ไหมมันมากินลูกชิ้นแทนใช่ไหม
ใช่
อันนี้สูตรใหม่ของนายพรานนะครับ ไปละ
อย่างเงี้ยเกี่ยวแล้ว
ลอยเข้าป่าไปละ นี่ครับ อันนี้คือวันว่างของนายพรานนะครับ อันนี้ สกู๊ปพิเศษ สำหรับ วันว่างของนายพรานนะครับ ก็จะเลาะไปตาม ซอกเดี๋ยวมีอาบน้ำครับวันนี้ นี่ครับ เราตามดูไปเรื่อยๆที่นายพราน เขาเปลี่ยนสูตรใหม่แล้วเขาจะทำยังไง นะครับนี่ครับ วันว่างของนายพราน นะครับ ตามมาดูครับ ไม่รู้ปลาอะไรครับ มันมีปลาอะไรเนี่ยตกลง
มันมีปลาหมอกับปลาช่อนนะ
ใช่เหรอ นี่ครับ นี่ครับ หมายธรรมชาติต้องใจเย็นๆครับวันว่าง นะครับ เปลี่ยนสูตรเปลี่ยนแนวครับ นี่ครับ มาลุ้นดู จะได้กี่โล แน่ใจเลยว่ามันมีปลาเนี่ย
มีแน่นอนฮะ
มั่วหรือเปล่า นะครับ ดูกันไปเรื่อยๆครับ กับบรรยากาศ รอบข้างครับ นะครับ เป็นป่านะครับแล้วก็มี สวนผักด้วยนะครับนี่ครับ ผักที่ปลูกไว้กินเองครับนะครับ ช่วงนี้ผักค่อนข้างจะแพงนะครับ มะเขือพวงนะครับ แถวข้างบ้านนะครับพอได้เก็บกิน แล้วก็ ลางบวบนะครับนะครับ มะม่วงหาวมะนาวโห่ครับ ไม่ต้องซื้อนะครับ พอได้กินนะครับ จะแจกก็อยู่ไกลเหลือเกินนะครับ ก็มีเวลาก็แวะมากันแล้วกันครับ เก็บไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือบรรยากาศ เปลี่ยนไม้ใหม่ครับ นี่ครับดูสภาพของคนรอครับ จะอยู่ท่านี้เลย มองอย่าง หมดหวังนะครับนี่ครับ อันนี้คือหมายของเรา รอดูว่า จะมีลุ้นไหม ติดตามกันไปเรื่อยๆครับเป็นกำลังใจให้เบิ่งเอานะครับกิจกรรมยามว่าง อะไรอ่ะ
เสียงตุกเมื่อกี้ปลาช่อนแน่นอน
หินร่วงหรือเปล่า
ไม่ ไม่ใช่
<laughs> หมดแล้ว ครับ
นายพรานขี้มั่ว
นี่ครับ
หยอดหลุมมาแล้ว
อะไรอ่ะ อันนี้ เอาลูกผสมนะครับ เบ็ดฝรั่งตกแบบ เบ็ดอีสานนะครับ <laughs>
เกี่ยวไปเรื่อยจริงๆ
ไอ้ที่ติดบ่อยคือหญ้าครับ ไอ้ที่ไม่ติดเลยก็คือปลา ครับนี่ครับ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้อะไรอ่ะ
เข้าจุดมาแล้ว
เข้าจุด มั่วจริงๆ เอาครับ
ดู ปลาจะกินหรือคนหน้าจะทิ่ม
ลุ้นครับ ดูครับดูเล่นท่ายากด้วย คือ ถ้าปลาติดประมาณเกือบโลนึงก็คือคนต้องลงไปอยู่ในน้ำแล้วครับท่านี้ครับดูท่าครับ
น่าจะดึงลงน้ำไปเลย
นี่ครับ นี่ครับ ดูท่านี้ครับต้องย่องด้วยครับ
อุ้ย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ นี่วัดไม่ทันนะเมื่อกี้
ฮะ
ดึงอย่างเร็วเลย
อะไร
เอาไปเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะฮะ
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้ติดแล้ววัดไม่ทัน
ครับ โดนปลาหลอกครับ โดนปลาหลอก
โทษนะ
เป็นไงเนี่ย สถานการณ์
ตึงเครียดฮะ เอ้ย เหยื่อหาย
นะครับ อันนี้คือ วันว่างนะครับสกู๊ปพิเศษ นะครับช่วงผ่อนคลายรีแลกซ์นะครับ หมายอยู่ข้างบ้านนะครับไม่ต้องเสียตังค์นะครับ ตกฟรีทั้งปีทั้งเดือนนะครับถ้ามีน้ำนะครับ ถ้าน้ำแห้งก็ ปิดฤดูกาลต้องออกหากินไกลบ้านนิดนึง จะได้ไหมเนี่ย
ไปดูฮะ พา FC ไปดูปลาตัวแรกนะ อยู่ในถัง
เฮ้ยต้องดูตัวใหม่เลย ต้องเปิดใหม่เลยอะนะครับ ช่องทางในการเดินเข้าหาหมายค่อนข้างจะลำบากนะครับดูครับ ต้องใช้ความสามารถพิเศษนิดนึง นะครับ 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 นะครับอันนี้ก็ม่วงหาวมะนาวโหนะครับ นะครับ เอาละครับ เล่นท่ายากเข้าไปเรื่อยๆครับดูท่าครับ เหมือนโหนรถสองแถวเลยครับท่านี้ นะครับนะครับ นะครับลุ้นครับ ลุ้นระทึก จะกินหรือไม่กิน นะครับมาลุ้นกันครับ นะครับ มีเสียงนกด้วย เอาแบบธรรมชาติเลย ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ นะครับ ดูในซอกนะครับนะครับดูแต่ท่าตกก็เหลือกินแล้วครับ มันต้อง ทุ่มทุนสร้างนิดนึงนะครับในการตกหมายธรรมชาติ คือทุ่มทุนไม่ใช่นะครับทุ่มทุนกลัวจะลงไปอาบน้ำนะครับคือ อันนั้นค่อนข้างจะทุ่มทุนเยอะนะครับแต่ตอนนี้ดูท่ากันนะครับนะครับ มือหนึ่งจับราว มือหนึ่งจับเบ็ดนะครับมือไหนมือหนึ่งพลาดก็คือลงไปอยู่ในน้ำนะครับ ดูไปเรื่อยๆครับ ข้างบนก็เป็น มะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ ตามบึงเอาไว้ครับ เปลี่ยนไม้ใหม่นะครับขยับมาไม้ใหม่แล้วเมื่อกี้เล่นท่ายากไปนิดนึงนะครับรอบนี้เปลี่ยนไม้แล้ว เปลี่ยนจุดนะครับเปลี่ยนจุด หลังจากที่ โดนหลอก ดูท่าในการเข้าทำครับ ต้อง มีความชำนาญในการปีนด้วยครับดูครับเล่นท่ายากครับ นี่ครับแต่ละท่าแต่ละหมายนะครับไม่ใช่ธรรมดาครับดูครับ บอกเลยว่า ยากมากนะครับไม่ธรรมดา นี่ครับ ดูครับ ถ้า2 โลกินก็คือหัวทิ่ม
ตรงนี้ไม่ใช่ตื้นๆนะฮะเมตรครึ่งนะฮะ
ขยับหมายที่3แล้วครับดูท่าครับ อันนี้คือหมายที่2อันนี้หมายที่3แล้วครับเปลี่ยน ดูครับ แต่ละท่าของแต่ละหมายของนายพรานนะครับค่อนข้างจะ ฮาลือโหดนะครับ ดูครับ ตกลงมา ตกปลาหรือว่ามาแอบยิงหนูไม่รู้นะครับ ดูครับ เล่นยากนะครับเล่นท่ายาก ติดตาม เป็นกำลังใจให้นายพรานครับวันว่างๆของนายพรานเบิ่งเอานะครับ ครับ เป็นไงเนี่ยนายพราน
ก็สงสัยวันนี้จะไม่ใช่วันของเราครับ
ทำไม
ก็ ปลามีกินอยู่นะฮะ แต่ว่า มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันกัดไม่โดนเบ็ดนะฮะ
สุดท้ายฝาก FC ตอนนี้
ก็ สำหรับใครที่ เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เบิ่งเอาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาเพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ